นอกเหนือจากนี้เนี่ยทนไม่ไหวแล้วจ้า เรื่องของ Greyscale เลือดไหลไม่หยุดเลยอะนะที่เราบอกว่าตอนนี้ตอนนั้นนี้ออกไอตัว Mini Trust ออกมาใช่ไหมพยายามจะออก Mini Trust มาช่วย แต่ปรากฏว่ามันช่วยไม่ได้นะฮะมันก็ยังเลือดไหลไม่หยุดคนก็ไหลออกเทออกเทออกนะครับเริ่มรู้ตัวแล้ว แล้วก็ตัว BlackRock เนี่ยเริ่มจะแซงแล้วนะเพราะฉะนั้น Greyscale ต้องทำอะไรบางอย่างนะครับ ล่าสุดครับCEO Sonnen Chen ออกมาบอกงี้ครับ I will happy confirm that ผมเนี่ยยินดีที่จะมาแจ้งทุกๆ คน แล้วก็ยืนยันกับทุกคนว่า Over time as this market mature, the fee on GBTC will come down ก็ออกมา confirm นะผมมีความยินดีที่จะแจ้งให้ทุกคนทราบว่าค่าธรรมเนียมจะลดลงแล้ว ลดตั้งแต่แรกก็หมดเรื่อง ไปค้างเติ่งอยู่ 1.5%นะคนอื่นเขายังไม่ถึงเปอร์เซ็นต์เลยนะ 0.25 บางคนไม่เก็บด้วย คุณไปค้างเติ่ง 1.5 พูดจริงๆนะ ดีแค่ไหนอะแต่ของแพงไม่มีไม่เข้าไข่ออกไข่ ปัจจุบันเนี่ย loyalty มันต่ำมากแล้วนะ เดี๋ยวนี้ดูกันที่ราคา ราคาดีกูก็ไป มันเป็นสัจธรรมแล้วช่วงนี้ loyalty กับแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งก็ค่อนข้างจะต่ำพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ย Greyscale ก็ Greyscale เถอะนะครับ ถึงจะชอบ Greyscale แค่ไหน แต่ว่าถ้ามันแพงคนบางทีก็ไม่อยากจะอยู่ ก็ประกาศแล้วนะว่าเดี๋ยวจะลดแล้วรอดูว่าเลือดยังจะไหลต่อไปไหม